จากอาหารเพื่อการแพทย์ สู่ซีเรียลอาหารเช้าของคนทั้งโลก เพื่อนครับ ทุกวันนี้เวลาเราเท Corn Flakes ใส่นมกินตอนเช้า เราคงรู้สึกถึงความอร่อย ความกรอบ และพลังงานสดใสใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นอาหารเช้าแสนอร่อยแบบทุกวันนี้ หากแต่เริ่มต้นจากการเป็นอาหารเพื่อสุขภาพในเชิงการแพทย์ ที่ตั้งใจให้รสชาติเรียบ จืด และย่อยง่าย ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ที่สถานบำบัด Battle Creek Sanitarium รัฐมิชิแกน ซึ่งบริหารงานโดย Doctor John Harvey Kellogg คุณหมอมีความเชื่อด้านสุขภาพในแนวคิดที่เรียกว่า Biological Living คือเชื่อว่ามนุษย์จะมีสุขภาพดีได้จากการกินอาหารรสจืด เพื่อลดการกระตุ้นอารมณ์ และพฤติกรรมบางอย่างของร่างกาย วันหนึ่ง วิลคีธ เคลล็อก น้องชายซึ่งทำหน้าที่ผู้จัดการทั่วไปกำลังต้มเมล็ดธัญพืชสำหรับผู้ป่วย แต่เผลอปล่อยทิ้งไว้หลังการต้มทำให้เมล็ดธัญพืชแห้ง แข็ง และไม่เหมาะกับกระบวนการเดิม ด้วยความเสียดายต้นทุนและไม่อยากทิ้งวัตถุดิบ เขาจึงลองนำเมล็ดธัญพืชที่แห้งนั้นเข้าเครื่องรีดแผ่น โดยตั้งใจจะบดให้กลับมาเป็นแผ่นแป้งตามปกติ แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็น Product Variation ที่ไม่คาดคิด แทนที่จะออกมาเป็นแผ่นยาว มันกลับแตกตัวเป็นเกล็ดเล็ก ๆ หรือ flakes และเมื่อนำไปอบก็พบว่ามันกรอบ เบา และเคี้ยวเพลินกว่าที่คิด ผู้ป่วยในสถานบำบัดชื่นชอบมาก จนเริ่มมีการขอซื้อกลับบ้าน และตรงจุดนี้เองที่เกิด Business Conflict ระหว่างสองพี่น้อง พี่ชายแพทย์ต้องการใช้และจำหน่ายเฉพาะในบริบทของการดูแลสุขภาพ ยืนยันสูตรรสจืดเพื่อคงแนวคิดทางการแพทย์ น้องชายนักธุรกิจมองเห็นโอกาสใน mass market เขาเชื่อว่าหากจะทำให้ผลิตภัณฑ์นี้เข้าถึงผู้คนจำนวนมากจำเป็นต้องพัฒนาสูตรให้รสชาติดีขึ้น ใช้วัตถุดิบอย่างข้าวโพด และปรับให้ถูกปากผู้บริโภคทั่วไป สุดท้ายทั้งสองไม่สามารถตกลงกันได้ น้องชายจึงแยกตัวออกมาตั้ง Kellogg's Company และใช้ลายเซ็นของตัวเองบนบรรจุภัณฑ์เพื่อเป็นเครื่องหมายการันตีคุณภาพ จนสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมมื้อเช้าของผู้คนทั่วโลกได้ในเวลาต่อมา เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า นวัตกรรมจำนวนมากเกิดจากความบังเอิญ แต่สิ่งที่ทำให้สินค้านั้นอยู่รอดและเติบโตในตลาด คือความเข้าใจ customer preference หรือรสนิยมของผู้บริโภค เพราะหากไม่มีการพัฒนาสูตรให้เข้ากับตลาดในวงกว้าง วันนี้ชื่อ Kellogg's อาจถูกจดจำในฐานะสถานบำบัดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ มากกว่าจะเป็นแบรนด์อาหารเช้าระดับโลกก็ได้ครับ